สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผมนะครับ ช่องทูนลมเก่าครับพี่น้องครับ วันนี้มาซ่อมตู้เย็นบ้านลูกค้าครับ ท่อตันครับผม ตู้เย็น แอลจี
คนมีเครดิตก็ยังธรรมดานะ
ครับ อินเวอร์เตอร์ครับ สาเหตุก็คือ แช่ของเยอะนะครับผม
แต่
เศษอาหารไปตันในท่อครับ
มาได้ต่ำพันห้าหรอวะ
ระบายน้ำไม่ได้ทำให้
อืม
ตู้ข้างล่างไม่เย็นนะครับ วันนี้ก็ได้ทำการถอดตู้แล้วก็ล้างให้ลูกค้าครับผม มาดูกันเลยครับ
นั่นเนาะ เออ เดี๋ยว เนี่ยลงลงเข้าไปข้างหลัง น้ำมันก็เลยบน อืม
ครับ ก็มาดูท่อข้างหลังครับ น้ำไหลแล้วครับ ครับ นี่ครับ สาเหตุที่ทำให้ตู้ข้างล่างไม่เย็นครับผม ครับ